คุณพ่อนั่งทำไมคะ อ๋อ หลบไปหาอะไรหรือเปล่า อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ได้ถามมันถามตัวเอง <laughs> ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยสนุกมากเลยวันนี้นะคะ มีบางเรื่องเป็นเกล็ดเล็กน้อยน่าจะเล่าให้ฟังนะคะ ขออนุญาตเล่านะคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะตอนนี้เลยนะคะที่กาญจนบุรีเนี่ยเมืองกาญนะบ้านหนูเขาก็กำลังมีงานนะคะสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีงานจัดประกวดร้องเพลงนะคะเพราะว่าแม่จ๋า ต้นข้าวสุปริยานะคะเมื่อปีที่แล้วยังร้องเพลงประกวดอยู่เลยนะคะอยู่ในรายการนะคะของงานสะพานนะคะ เพลงช้าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะน่าจะเป็นเพลง เพลงอะไรสักอย่างที่ถูกครูนิวบังคับนะคะให้ร้องเพลง ไอ้นี่ค่ะกลับไปถามเมียนะคะกลับไปถามเมียเธอดูเสียก่อนนะคะของคุณแม่สุนารี แล้วก็เพลงเร็วเนี่ย คุณน่าจะเป็นเพลงคุณไม่รักทำไมไม่บอกนะคะ คุณไม่รักทำไมไม่บอกอยากฟังไหมจ๊ะ อยากใช่ไหมคะ อาจารย์ขา อาจารย์อ้อยขาขอหนูไม่รักหนูไม่ใช่คุณไม่รัก หนูไม่รักไปแล้วคุณไม่รักทำไมไม่บอกได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะไม่ได้ร้องนานมาก คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดได้รักคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักแรงทำไมแล้วเฉยชาเฉือนชา หน้าตกแพ้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักกับชอรักพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นายพอฉันหลงรักคุณทุกอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่ฟัง มาลวงมาลางฉันให้พวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงผู้ชายใช่ไหม เมื่อก่อนเต้นอย่างนี้นะคะ เต้นไม่เป็น คุณรักเอายัง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง ทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วรักเป็นด้วยใจ วิ่งเอารักเล่นทำไมแล้ว เหนื่อยชาเฉือนแช หน้าตบแพ้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รักกลับชารักพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นานพอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพราะไหมจ๊ะ เพราะแต่ว่า ปีที่แล้วนะคะย้อนอดีตไปเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะคนที่เลือกเพลงให้หนูเนี่ยคือครูนิวแล้วคนที่เป็นกรรมการเนี่ยก็คือครูนิวนะคะแต่ว่าแล้วคิดว่าหนูจะชนะเลิศไหมคะ ไม่ค่ะใช่ถูกแล้วค่ะแม่หนูไม่เคยชนะเลย พูดแล้วเหนื่อยใจนะคะครูนิวเป็นกรรมการทีไรนะคะไม่เคยติดอันดับอะไรเลยค่ะเข้ารอบก็ไม่เข้านะคะ โหเสียใจจังเลย บรรยากาศทำให้หนูนึกย้อนไปนะคะ เหมือนหนูอยู่บนเวทีประกวดเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะคือวันนี้ มีแฟนเพลงที่รักหนูนะคะที่สนับสนุนให้กำลังใจหนูนะคะหนูก็ยังไม่คิดจริงๆค่ะว่าเวลาผ่านไปปีเดียวเนี่ย ไม่ถึงปีด้วยซ้ำค่ะต้นปีกับปลายปีท้ายปีนะคะจะทำให้หนูเนี่ยมีคนรักมีคนเอ็นดูมากขนาดนี้นะคะ หนูต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ